สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสร้างห้องสำเร็จรูปประกอบร่างกันให้มันเป็นบ้านหนึ่งหลังค่ะห้องสำเร็จรูปใน The Sims นะคะทุกคนสามารถมาดูได้จากโหมดนี้เลยนะคะโหมด Build นะคะแล้วก็คุณก็กดไปตรง Style Rooms นะคะ นี่มันก็จะขึ้นมามีหลายห้องเลยเราก็จะเหมือนเล่นจิ๊กซอว์ทุกคนคือก็เอาห้องพวกนี้มาประติดประต่อกันให้มันเป็นบ้านหลังหนึ่งเนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเราขอเริ่มจากส่วนหลังบ้านก่อนเลยนะส่วนหลังบ้านเราเอาเป็นห้องไหนดีเอ่ย โอ้ยอันนี้น่ารักมากเลยทุกคน เราเอาอันเนี้ย เป็นแบบทางออกไปหลังบ้านดีไหมหันหลังไปสมมติว่านั่นคือด้านหลังบ้านของเราเราโปะไปก่อนเลยนะคะ เราก็จะได้ห้องไปทางด้านหลังบ้านแล้วเสร็จแล้วเราก็มาทำพื้นที่ด้านล่างบ้านกันดีกว่าสมมติเราจะยกเขาขึ้นมานะคะให้มีบันได โซนด้านล่างบ้านด้านหลังบ้านส่วนหลังบ้านเราใช้เป็นคิดใหม่ดีกว่านะคะจาก Little Camper Kit นะคะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยเพราะว่าลืมชื่อคิดไปแล้วเราว่าจะให้มันหันหน้าไปทางไหนดีอะทุกคนขยับห่างๆกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปประติดประต่อกันนะคะเฮ้ยอย่างน่ารักอะสงสัยบ้านหลังนี้ต้องเป็นบ้านครอบครัวแล้วล่ะแล้วห้องอะไรที่จะต่อออกไปจากทางในบ้านมาสู่หลังบ้านตรงนี้ดีอะ เอาเป็น ห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวหรือห้องกินข้าวทำเป็นห้องกินข้าวดีกว่าไหนเรามาเลือกห้องกินข้าวสวยๆกันดีกว่าค่ะคุณห้องกินข้าวเขามีให้เลือกน้อยนิดกระปิดกระป้อยมากเลยอะ แล้วพื้นแต่ละห้องมันก็จะไม่เหมือนกันนะสินะอย่างเงี้ย <laughs> ห้องกินข้าวเราเอาห้องนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราขอวางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการแกะแพดเชื่อมโยงไปหากันอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อะทุกคนในส่วนของห้องครัวเราว่าเราเอาห้องนี้ดีกว่ามันมีโซนแบบเป็นบาร์นั่งเล่นด้วยอะโอ้ลงไปเลยจ้า ห้องครัว เราว่าบ้านเราก็น่าจะประมาณนี้เราว่าขยับอันนี้มานี่ดีกว่า นี่ขยับมาอย่างละนิดอย่างละหน่อย อึดชะ ขยับมาตรงนี้แล้วก็โซนนี้เอาเป็น living room ดีกว่านะคะ living room ก็คือหลงรักห้องของ Dream Home Decorator มากเพราะว่ามันน่ารักเห็นไหมทุกคนว่าแต่ว่าประตูอยู่ทางไหนคะดิฉันเป็นคนสับสนเรื่องประตูมากเลยค่ะอันนี้เราจะเอาเป็นทางเข้าบ้านเราเลยดีไหมอะคะแปลว่ารูปนี้อาจจะต้องเสียสละนะคะอาจจะต้องเอามันทิ้งไปเพื่อที่จะได้มีทางเชื่อมไปสู่ห้องอื่นเนาะอ่ะ อันนี้น่าจะได้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะอดิฉันสับสนฝั่งด้วยค่ะต่อเข้าไป ส่วนอันนี้ก็จะต้องหายไปนะคะ แล้วก็ประตูเมื่อกี้เขาใช้อันไหนอ่ะดิฉันก็ลืมไปแล้วก็เอาอันนั้นมาใช้ละกัน ห้องน้ำจะให้อยู่ตรงบริเวณนี้ แปลว่าเราก็จะต้องเลื่อนของพวกนี้นิดนึงเนาะ ขอเลื่อนออกมาวางไว้ก่อน อยากใช้อันเดิม ไม่อยากเปลี่ยนอันไหนไป อันนี้เธออยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ห้องน้ำ ประตูก็ต่อลงไปตรงนี้ ปัง ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ คุณละบ้านที่ฉันจะเป็นบ้านสไตล์ไหนทรงไหนเนี่ย งานงอกแล้วไหมคะ โอเค ฝั่งนี้มันยังเหลือที่โล่งเนาะ ทำเป็นห้องนอนดีกว่า เราจะหยุดตัวเองไม่ให้ใช้สิ่งของจากภาค Dream Home Decorator ยังไงก่อน ในเมื่อมันน่ารักขนาดนี้ ลงไปเลยค่ะ ประตูอยู่ฝั่งไหนเอ่ย ดิฉันจะเป็นพวกสับสนกับประตูหน้าต่างบ่อยมาก ลงไปตรงนั้นเลยลูก อ่ะ ห้องนอนเราลงไปแล้วปั้งนะคะ เรามาจัดระเบียบห้องรับแขกกันดีกว่า ขยับทุกอย่าง ถ้ามันยังอยู่ได้ เราก็ได้ห้องนอนแล้วนะคะ เราก็เอาเป็นห้องน้ำในห้องนอนสักห้องหนึ่งดีไหมคะ แปะลงไปเลยค่ะ อ่ะ ต้องขยับแล้วล่ะ หน้าต่างอันนี้อาจจะต้องเสียสละทิ้งไปนะคะ เราขยับที่ละกัน เราจะได้ไม่ต้องเสียสละสิ่งใดไปเลยสักสิ่งหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้ขยับขยายเขา ห้องนอนเด็กก็คือชอบห้องนี้ที่สุดในใจแล้วอะแต่ว่ามันใหญ่เกินไปอะถ้าเราจะเอามาลงมุมเนี้ย ห้องน้ำเราอาจจะไปไว้ในห้องรับแขกได้ ส่วนห้องนอนเด็กนะคะ เราก็จะเอามาต่อกับห้องกินข้าวนี้ ดิฉันว่าอย่างนี้น่าจะ work กว่านะ โคมไฟอันนี้ก็จะต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ มันก็ดูเป็นบ้านดีนะ ที่แปลกๆ ไม่ได้แปลกธรรมดานะ แปลกมากเลยรูปทรงเนี่ย แปลกมากเลย เดี๋ยวขอดูหลังบ้านก่อน หลังบ้านนี่คืออะไร สมมุติว่าเอาบันไดอันนี้ไปก่อน ต่อตรงไหนดีคะ ตรงนี้ค่ะ ทุกคนทางขึ้นหน้าบ้านมันไม่มีอ่ะ ขออนุญาตเติมเองนะคะ เพราะว่าอยากให้มันมีทางขึ้นมาหน้าบ้านหน่อย แล้วบ้านก็รูปทรงแปลกประหลาดมาก ไม่เคยเจออันนี้ขอเพิ่มเองเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ก็ได้แปลว่าได้ไงคะ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นด้านหลังบ้านของเรานะคะ มันจะดูแปลกประหลาดไหมคะ เพราะด้านหน้าบ้านมันมีหลังคาเต็มเลย แต่ด้านหลังบ้านมันไม่มีหลังคาเลยอะหรือว่าเราควรจะหาห้องมาโปะตรงนี้อีกห้องนึงอะเอาห้องทำงานมาไว้หลังบ้านก็ เอ้ย อันนี้คือแบบเกิดมาคู่กัน เพราะเราคู่กัน คุณมันเกิดมาคู่กันจริงๆเนี่ย ดูดิ พอดีเดะเลย หน้าต่างมาอยู่ตรงนี้อยู่ได้ไหมเธออ่ะเธออยู่ได้ด้วยเห็นไหมจริงๆโซนนี้มันก็มี potential ที่จะทำเป็นห้องหับได้นะ เราใส่อะไรลงไปดีอ่ะ ห้องซักรีดนี่น่าสนใจมากเลยนะ ปัง ประตูอยู่ฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวจะขยับขยายหน่อยนะคะ โต๊ะตัวนี้ก็ยังอยู่ได้แต่หน้าต่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วอะหน้าต่างต้องออกไปอ่ะคุณเรามาดูเรื่องหลังคากันอีกสักทีนะ คิดว่าน่าจะโอเคเราก็มาทาสีให้หลังคากันก่อนนะคะ อันนี้ละกันเป็นสีดำไปเลย โอเค หลังคาเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ ใช้เป็นแบบนี้นะทุกคน บ้านประหลาด นี่คือบ้านที่ประหลาดที่สุดที่เคยสร้างมาเลย เล่นทำไมคะเนี่ย ทำทำไมคะ สีด้านนอกตัวบ้านเราก็จะใช้เป็น ขอใส่เป็นไม้สีขาวจากภาค Spa Day ให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะเล่นอะไรกับมันได้บ้าง โอ้ยอิฐ base game อันนี้ก็คือแบบถูกใจดิฉันมาก ใส่เป็น brick ให้มันดูแบบมีลูกเล่นกับหลังคานิดนึงนะคะ แล้วก็อยากใช้อีกสักสีหนึ่งอะเป็นสีเรียบดีกว่าเนาะ เป็นสีคอนกรีต สีฟ้าๆดีไหมเออก็สวยดีนะ สีนี้มันก็ดูแบบไม่ได้เข้ากันดีอะ <laughs> มันคือเรื่องดีหรือเปล่า หลังคาอันนี้อยากให้ยื่นมาถึงพอชด้านหน้าบ้านเลย โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือหน้าบ้านของเรานะคะ ส่วน terrain paint ด้านหน้าบ้านนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ที่ base game เขาอัปเดตมาให้นะทุกคนก็จะมีใช้กันต่อให้ไม่มีภาคเสริมใดๆก็ตาม ตอนนี้เราก็กำลังเป่าฟองฟู่ terrain paint ให้บ้านมันดูแบบสมจริงสมจังขึ้นมานะคะทุกคน mailbox แบบนี้ก็จะน่ารักกุบกิบเลยแต่ประตูบ้านก็คือไม่เข้าเลย ขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยนะคะ ให้เป็นประตูขาวนะคะ mailbox เราใช้แบบนี้ดีกว่า ป้างเข้าไป เดี๋ยวเราไปเอาซิมมาทัวร์บ้านกันดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็พาซิมของเรานะคะ มา House Tour กันนะคะว่าบ้านหลังนี้การใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้สภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มจากห้องแรกกันเลย เมื่อคุณเดินผ่านประตูหน้าบ้านเข้าไปนะคะ คุณก็จะพบเจอกับห้องรับแขกค่ะ หรือว่า living room นะคะ มีทีวีหนึ่งตัวแล้วก็โซฟา โอ้โห น่ารักมากเลย โดยที่คุณไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะ แล้วพอเราเดินกันเข้ามาอีกนะคะ ก็จะเจอกับห้องนี้ เป็นห้อง master bedroom นะคะ อยู่ทางด้านหน้าบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวฉันขยายออกมาให้ทุกคนดู แล้วก็มีนี่ค่ะ มี closet อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วประตูนั้นก็จะพาเราไปสู่ ensuite bathroom นะคะ หรือว่าห้องน้ำในตัวของ master bedroom นั่นเอง ไม่ต้องตกแต่งภายในอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเกมเขาสร้างห้องแบบสำเร็จรูปมาให้แล้วนะคะ ต่อไปถอยหลังกลับไปนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นประตูคนละแบบกันนะคะ ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องนี้ก็ไว้สำหรับรับแขกเหรื่อที่มาบ้านเนาะ มี bathtub ด้วยอ่ะ แขกของคุณก็จะสามารถ <laughs> อาบน้ำได้ถอยหลังออกมาค่ะ แล้วเราก็เข้าไปในห้อง dining room กันเลย นี่ก็คือห้อง dining room นะคะ มองเข้าไปใน archway อันนี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องครัว ห้องครัวที่สร้างโดยไม่ได้กดปุ่ม out อะค่ะ มันก็จะมีรูระหว่างเคาน์เตอร์กับตู้เย็นแบบนี้นะคะ ถอยหลังกลับมานะคะ แล้วก็หมุนกลับไป ด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องของลูกๆค่ะ ลูกก็คือได้รับการดูแลอย่างดี มีเต็นท์เด็กให้เล่น มีเตียง2เตียง อาจจะเป็นลูกแฝดก็ได้นะ มีของครบครันมากเลยสำหรับของลูกนะคะ มีลูกมาพร้อมจริงๆเลยบ้านนี้ พอจากห้อง dining นะคะ เราเดินออกไปนะคะ เราก็จะเจอกับโซน patio นะคะ เป็น balcony เล็กๆเนาะ ไว้จัดดอกไม้นั่งชิลๆ เป็นมุมโปรดของคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ที่จะมานั่งดูลูกเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านนะคุณ แล้วก็คือแบบสวยมากอะสวนหลังบ้าน ห้องทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่ นี่ พอเราเข้ามาห้องทำงาน โอ้โห นี่คือห้องทำงานนะคะทุกคน ฝั่งตรงข้ามกับห้องทำงานนะคะ ก็จะเป็นห้องอะไรไปดูกัน ก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าดูมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม <laughs> เป็นห้องซักรีดนะคะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ทุกคนการสร้างบ้านจากห้องสำเร็จรูปในเกมนะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ ส่วนใครชอบบ้านหลังนี้ไปโหลดได้เลยนะคะ ในแกลเลอรี่นะ ลงให้ตั้งแต่วันที่สร้างเสร็จเลยนะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ